อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 เอียนไรท์ตำนานนักเตะอาร์เซนอลชี้สโมสรเก่าจะต้องเอาชนะแมนซิตี้ให้ได้ในการเผชิญหน้ากันหากหวังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก นับตั้งแต่เข้ามาคุมไอ้ปืนใหญ่เมื่อปี 2019 อาร์เตต้าแพ้รวดในการคุมทีมเจอกับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาแม้จะชนะได้บ้างในบอลถ้วยรวมถึงเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ ในขณะที่อาร์เซนอลมีโปรแกรมสำคัญต่อจากนี้ 3 เกมติด ทั้งการพบกับ PSV ไอน์โฮเฟนในศึกแชมเปี้ยนส์ลีก สเปอร์ในลีก และเบรนท์ฟอร์ดในศึกคาราบาวคัพ โดยเอียนไรท์พูดถึงโอกาสคว้าแชมป์ลีกของทีมเก่าว่าจะต้องเอาชนะในการเผชิญหน้ากับแมนซิตี้ ทั้ง 3 เกมนี้มีความสำคัญมาก แต่ผมคงไม่พูดถึง PSV มากนัก เพราะมันเป็นเกมแชมเปี้ยนส์ลีก มันคือเกมแรกที่เรายังไม่ได้เริ่มต้น มันเป็นเกมใหญ่สำหรับอาร์เซนอล และจากนั้นก็แน่นอนเกมกับสเปอร์ ซึ่งฟอร์มของพวกเขายอดเยี่ยมมาก เกมดาร์บี้จึงเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อ แมนซิตี้คือทีมที่ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลหากต้องการลุ้นแชมป์อย่างจริงจัง จะต้องเอาชนะให้ได้อย่างน้อยสักเกม ทีมจะต้องเอาชนะพวกเขารวมถึงแย่งแชมป์ทีมอื่นด้วย และจากนั้นก็หวังว่าทีมอื่นจะสร้างปัญหาให้กับแมนซิตี้ด้วยเช่นกัน และถ้าพวกเขาเอาชนะไม่ได้อย่างน้อยสักเกม มันคงเป็นเรื่องยากที่จะไปถึงตำแหน่งแชมป์ คุณจะต้องได้อะไรจากเกมพบกับพวกเขา จากนั้นก็สร้างโมเมนตัมและความมั่นใจในทีม ดังนั้นเมื่อคุณทำได้ ผมมั่นใจว่าทีมจะไปถึงจุดนั้น แมตต์ ฮุมเมิลปราการหลังตัวเก่าของดอร์ทมุนด์อาจตัดสินใจแขวนสตั๊ดหลังจบซีซั่นนี้ บิลสื่อเยอรมันรายงานว่าฮุมเมิลกำลังพิจารณาอนาคตในอาชีพนักฟุตบอลของตัวเอง และมีแนวโน้มที่จะแขวนสตั๊ดหรือเลิกเล่นหลังจบฤดูกาลนี้ ตามสัญญากับต้นสังกัดดอร์ทมุนด์ที่จะหมดอายุลงเช่นกัน รายงานข่าวอ้างข้อมูลจากบุคคลใกล้ชิดว่าฮุมเมิลกำลังพิจารณาให้ฤดูกาลนี้เป็นปีสุดท้ายในอาชีพนักฟุตบอลของตัวเอง โดยจะตัดสินใจง่ายขึ้นเมื่อสัญญาฉบับปัจจุบันของดอร์ทมุนด์กำลังจะหมดลงในวันที่ 30 มิถุนายน ซึ่งถึงตอนนั้นอดีตเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเยอรมันจะอายุ 35 ฮุมเมิลแม้ไม่ได้เป็นกัปตันทีมดอร์ทมุนด์อีกต่อไปแล้ว แต่ก็ยังเป็นนักเตะคนสำคัญที่มีอิทธิพลสูงในห้องแต่งตัว โดยเฉพาะเมื่อมาโก รอยกัปตันทีมตัวจริง มีบทบาทในการลงสนามน้อยลง ทั้งนี้ฮุมเมิลวัย 34 เพิ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ยิงคนเดียว 2 เม็ดในเกมบุนเดสลีกาที่ดอร์ทมุนด์ชนะไฟรบวร์ก 4-2 เกาะกลุ่มหัวตารางได้อย่างแนบแน่น สำหรับฮุมเมิลมีเส้นทางสายนักฟุตบอลกับ 2 สโมสรเท่านั้น โดยก้าวมาจากทีมเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิกแต่ไม่สามารถแจ้งเกิดได้ จึงย้ายไปดอร์ทมุนด์จากนั้นก็ย้ายกลับไปบาเยิร์นเล่นอยู่ 3 ปี และย้ายกลับดอร์ทมุนด์อีกครั้งตั้งแต่ปี 2019 เป็นต้นมา โปเชติโน่สกิดมูริกต้องเรียนรู้ให้เร็ว มาริโซ โปเชติโน่นายใหญ่ของเชลซีระบุ มิคาโร มูริกตัวรุกของทีมยังต้องเรียนรู้อีกมากและต้องทำให้ได้โดยเร็วในการค้าแข้งที่อังกฤษ มูริกที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ถือว่าทำผลงานเป็นที่ชื่นชอบก่อนถูกเปลี่ยนออกนาที 63 ของเกมซึ่งโปเชติโน่ชี้ว่าแข้งยูเครนต้องเรียนรู้อีกมากและต้องทำให้ได้เร็วๆด้วย เขากำลังพัฒนามากขึ้นเขายังต้องเรียนรู้ในพรีเมียร์ลีกมันเร็วมากเขาต้องเข้าใจเกมให้ดีขึ้นพยายามเชื่อมโยงกับทีมให้มากขึ้นในบางครั้ง เราจำเป็นจะต้องให้เวลาและเครื่องมือสำหรับเขาในการพัฒนาในระหว่างฤดูกาล อาร์เซนอลจะใช้เวลาในการหา CEO คนใหม่เข้ามาทำงานกับสโมสรแทนที่วินัยเวนเกซามที่จะอำลาทีมไปในซัมเมอร์หน้า CEO คนดังอยู่กับอาร์เซนอลมานาน 13 ปีตั้งแต่ปี 2010 ก่อนเลื่อนตำแหน่งมาอยู่ในตำแหน่งปัจจุบันเมื่อปี 2019 ล่าสุดประกาศว่าจะอำลาสโมสรเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา จากรายงานของเดอะสแตนดาร์ดเผยอาร์เซนอลจะใช้เวลาในการพิจารณาว่าจะหาคนไหนมารับหน้าที่แทนแต่จะไม่รีบแต่งตั้งใครในเร็วๆนี้ ขณะที่เดอะซันอ้างว่า เฟลิซิตี้ เบอร์นาร์ดนักธุรกิจหญิงก้าวมาเป็นตัวเต็งโดยเธอเคยทำงานกับอาร์เซนอลมาแล้วในฐานะตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาหุ้นส่วนปัจจุบันเบอร์นาร์ดทำงานในตำแหน่งฐานะรอง CEO ของ Ascot Record ควบคู่กับการทำงานที่ Great British Racing ด้วย